ถ่ายแล้ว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 
นี่ครับเพื่อน3/14
ถ่ายไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยเราและนายเอาจบนะ
นี่เด็กออทิส
เฮ้ยมึงถ่ายไกลๆหน่อย ไงสัตว์เอาเลยเล่นเลยเอาเลย เอาจบเลย
พี่วินครับพี่วิน
ตะเบิ้มคนถ่ายถ่ายแล้ว
จะมีเราสองคน
อะไรเฮ้ยเปลี่ยน วันนี้ชั้นสองชั้นสองคนไอ้เหี้ย เยอะเยอะ
นี่ก็ช่วย
ปรับเบสปรับกลางปรับแหลม ทิ้งกัน แม้คืนและวัน
จะโหดร้าย
เฮ้ยทำเหมือนร้องไห้หน่อย
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เพื่อนจะมีเราและนายเสมอ วันนี้จะมีเรา และนาย
เต็มจดจำไว้
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย หากไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ปิดเปิลครับ
เพื่อนตายตลอดไป
ชานานานา เออ จัดไป จะไม่ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ต้องต้องต้อง ต้อง
เพื่อนกันที่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
กัน